บันทึกรายการค้าวันที่ สอง มกราคม ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขายสินค้าเป็นเงินสดให้กับบริษัทมอเตอร์จำกัด คือฮาร์ดดิสก์หนึ่งเครื่อง เครื่องละ สี่พันห้าร้อย บาท พิมพ์ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้า ณ วันที่ส่งสินค้า รับชำระเป็นเงินสด คลิกที่ระบบขายรับจองสินค้า เลือก Workflow คลิกที่ invoice สินค้า เลือกขายสด ใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบเสร็จรับเงิน เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายสินค้าเป็นเงินสด กดโอเค กด เอฟ สาม เพิ่ม เลขที่ ศูนย์ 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 หนึ่ง จะได้เลขที่อ้างอิง เอส อาร์ ศูนย์ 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 หนึ่ง ทับ ศูนย์ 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 หนึ่ง วันที่เอกสาร ศูนย์ สอง สอง ทับ ศูนย์ หนึ่ง ทับ ห้าแปด รหัสลูกค้าใส่จุด กด Enter เลือก ซี สอง บริษัทมอเตอร์จำกัด กด Enter มาที่รายการสินค้า คอลัมน์ T ใส่เลขหนึ่ง รหัสสินค้าใส่จุดกด Enter เลือก จี สอง Hard Disk จำนวน หนึ่ง เครื่อง ราคาขายต่อหน่วย สี่พันห้าร้อย บาท กด Enter เป็นอันเสร็จเรียบร้อย กด เอฟ สิบ บันทึก จะได้รายการบันทึกบัญชี เดบิตเงินสด สี่พันแปดร้อยสิบห้า บาท เครดิตขายสด สี่พันห้าร้อย บาท เครดิตภาษีขาย สามร้อยสิบห้า บาท กด เอฟ สิบ บันทึก พิมพ์ให้กด Yes นะครับ เลือกเป็นต้นฉบับนะครับ จะได้ใบส่งสินค้า ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เป็นจำนวนเงิน สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่ม สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ มูลค่าสุทธิ สี่พันแปดร้อยสิบห้า บาทนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ